ถ้าวันนี้ระหว่างวิทยากรที่ขึ้นพูดบนเวที อย่าลุกออกจากเก้าอี้แล้วไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆได้หรือได้ ถ้าเป็นไปได้ไม่เข้าห้องน้ำยิ่งดีโอเคโอเค เพราะวันนี้คุณจ่ายเงินมาเพื่อมาเอาความรู้มาเรียนรู้ต้องได้ความรู้กลับไปถ้าไม่ได้ความรู้กลับไปเสียเวลาไหมครับ เสียเวลาไหม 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 โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้ในฐาน list รายชื่อครับจะมีสุดยอดผู้นำนะครับเบอร์หนึ่งของภาคใต้ ที่ท่านจะมาส่งต่อเรื่องราวเกี่ยวกับการ list รายชื่อยังไงคัดคนยังไงวิเคราะห์คนยังไงวันนี้ท่านเตรียมคัมภีร์มาเป็นแรมเดือน
ไอ้พวกที่สอนเรื่องไหนมันจะขาดเรื่องนั้น
เพื่อที่จะมาส่งต่อความรู้ให้กับพวกเราวันนี้พวกเรา
ฮะ
ไอ้พวกที่จะสอนเรื่องไหนมันจะขาดเรื่องนั้น
จำเป็นต้องตั้งใจฟังไหมครับ จำเป็นไหม
เออถูก
ไม่คุยกันได้หรือได้
เจ๊น้อย
ได้หรือได้ วันนี้ในฐานที่หนึ่งครับ
พี่น้อง น้อง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
อย่าให้ขาดในสิ่งตัวเองสอน
ขอเชิญทุกท่านปรบมือดังๆต้อนรับโค้ชน้องคุณวาริสาสุวรรณวิเชียรตำแหน่ง TC 1 Million ครับ
เพื่อนมึนอยู่ไอ้เพื่อนที่ไปสอนต้องลงเวทีมาก่อนคอยแรกอย่าให้ขาดในสิ่งที่ตัวเองสอนนี่ก็มึนอยู่อะไรวะอะไรวะ
อย่าให้ขาดในสิ่งที่ตัวเองสอน
ใครสอนเรื่องอะไรคาดเรื่องนั้นเขาสอนเรื่องอะไรนู้ มันไม่ทันตอนนี้เหรอ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีค่ะ คือไม่เคยเห็นคนสวยใช่ไหมนี่ตกใจใช่ไหม ค่ะชอบข้างล่างหรือว่าข้างบน อ๋อชอบข้างบนใช่ไหมโอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นไหม
ลูก
โอเคงั้นต้องตื่นนะคะ
กระดานมีไหม
โอเคไหมคะ
ใช่ไหม
โอเคอาฐานแรกของเราคืออะไรคะ
ไม่ใช่เหรอ
list รายชื่อโอเคแล้ววันนี้ปกติพี่ๆที่เข้ามาแล้ว
ลูกไม่ใช่ ตอนเที่ยง พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเย็นนั้น
ขอดูคนใหม่หน่อยที่เปิดระบบมาแล้ว
ตั้งโต๊ะ ตอนเย็นที่แม่ตั้งโต๊ะนั้น
1-3 เดือนชูมือหน่อย
ไปไหนไม่ว่าโต๊ะมี
ว้าวเอาตบมือหน่อยค่ะใครให้มากกว่า 3 เดือนบ้าง
มิก ตอนเย็นตั้งโต๊ะแบบนี้อันนั้นมื้อเที่ยงพอมื้อเที่ยงกินแบบเดิม
ให้มากกว่าไหมไม่มีเลยเหรอ
เที่ยงเที่ยงเที่ยง
นี่ใหม่แกะกล่องใหม่ซิงซิงเลยเหรอโอ้ ใหม่ซิงซิงอ่ะปรบมือค่ะโอเคแล้วทีนี้ในฐานของ list รายชื่อน้องขออนุญาตถามก่อนนะคะพี่ๆคะ รบกวนช่วยตอบกับน้องหน่อยได้ไหม ช่วยน้องทำมาหากินหน่อยได้ไหมคะ โอเค ถามก่อนว่าวันนี้ทำไมเราต้อง list รายชื่อ ช่วยตอบหน่อยค่ะ น้องก็ไม่มีคอลลาเจนเหมือนบอสปอเหมือนกันนะ ว่าจะให้ <laughs> ช่วยตอบหน่อยทำไมเราต้อง list รายชื่อคะ อ่ะขอคนใหม่หน่อยทำไมเราต้อง list รายชื่อคะพี่
เพราะต้องการลูกค้าที่ดีที่สุด
อ๋อเพราะต้องการลูกค้าที่ดีที่สุดแล้วคนนี้ล่ะคะ ทำไมต้อง list รายชื่อ ทำไมตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
ลิสต์เพราะรายชื่อค่ะ คัดรายชื่อเกรดเอ
อ๋อว้าวสุดยอดมากเอาปรบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะที่พี่ๆตอบมาก็ถูกจริงไหมคะแล้วทีเนี้ยถามก่อนว่า พอเข้าระบบมาแล้วผู้นำของเราให้ทำอะไรคะ list รายชื่อใช่ไหมคะแต่ว่าวันเนี้ยพี่ๆจะต้องรู้ก่อนว่าทำไมเราต้อง list รายชื่อ
กะเรนูนทำน้ำพริกขาย
ทำไมเอ่ย
แล้วเพื่อนจะทำทันตอนไหน
ก็จะฉันจะเอาพรุ่งนี้อีก
เพื่อจะทำช่องเพื่อได้หมื่นช้องเพื่อให้ได้
เอาพรุ่งนี้เลยเพื่อนทำตอนไหน
ก็คืนนี้ไง
600 เพื่อให้ได้8,000ใช่ไหม
คืนนี้แต่ชัดเจนคืนเลย
อุ้ยมีพยักหน้าด้วยตรงนี้
ส่งตามหลังไปก่อนส่งก็ได้เหรอ
ไม่ใช่นะคะเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้จริงหรือจริง
ส่ง มาชอบไหม นาดิฟชอบไหม
ฮะ
นาดิฟชอบไหม
แล้วทีเนี้ย
ชอบ
รีดรายชื่อเพราะว่าเรามีเป้าหมายแล้วแล้วงานของเราเหมือนที่ท่านประธานบอกเลยเป็นงานอะไรคะ
ฉันแต่ที่แน่ๆฉันสั่งกะปิหวานไว้แล้ว10 โล
งานเครือข่ายเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีรายชื่อเพราะว่า
เออนั่นค่อยส่งตามไปเดี๋ยวค่อยส่งตามไป น้ำพริกเพื่อนไม่ทันผัดที่
รายชื่อของเราเป็นทรัพยากรมนุษย์
ไหนจะแกะมาอีก ไหนจะปิดการขายอีก
จริงหรือจริงเราจะต้องมีรายชื่อจริงไหมคะและทีเนี้ยพอเรามีรายชื่อเราทำไงต่อ
บอกอะไรนู่นว่าคืนนี้ก็
ไปเลยโค้ดไปเลยโค้ดไปเลยบานนั้นยังเสเหมือนแปด
เปลี่ยนในผักโน่น
เป็นไหม เดี๋ยวแลโค้ชบอกว่าให้มีสมุดก่อนจริงหรือจริง
อะไรหรอ ลูกอมเรื่องเดี๋ยวไหน
โค้ชบอกว่าให้หาสมุดมาคนละหนึ่งเล่มมีไหม อ่ะใครไม่มีสมุด
ลูกอมเบอร์เลิกซ้อม
list รายชื่อบ้างพยักหน้าให้น้อง
แต่อันนี้มัน
น้องเห็นทุกคนเลยตรงนี้ ไม่
ไม่ได้ลูกอม
เป็นไรค่ะโค้ชเขียนในเศษกระดาษก็ได้
เอานั่นแหละ เขาขายรับกันโล
ไม่เป็นไรค่ะโค้ชมันอยู่ใน Facebook นี่มันอยู่ใน
ออนรอ
LINE นี่ มันอยู่ใน TikTok นี่โค้ชไม่ต้องจดหรอกเป็นไหม
เป็น
อุ้ยมีเป็นด้วยไม่ได้นะคะไม่เป็นไรที่ผ่านมาไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะในการ list รายชื่อถ้าเกิดว่าผู้นำบอกว่าให้เตรียมสมุดหนึ่งเล่มพี่ๆช่วยเตรียมสมุดคนละหนึ่งเล่มโอเคหรือโอเค ทีนี้พอเรามีสมุดหนึ่งเล่มแล้วในการ list รายชื่อ list รายชื่อนี้คืออะไร เอารายชื่อจากไหนคะ เอารายชื่อจากไหน พี่รายชื่อเอาได้หมดเลยค่ะตั้งแต่เพื่อนสมัยอนุบาลประถมมัธยมมหาวิทยาลัย ทำงานเก่ากิ๊กเก่าสามีเก่าเมียเก่าคนรู้จักได้หมดเลยงั้นเดี๋ยววันนี้น้องให้พี่เปิดไปหน้าว่างๆค่ะ
ก็ว่าทำไมไม่มีแอดมาเลย ลืมเข้าไปดูตาม ที่แล้วเข้าไปไม่ทันงานเต็มแล้ว
เปิดหน้าว่างเลยหรือว่ามัน มันจะมีหน้าว่างอยู่อ่ะเปิดหน้าว่างเลยค่ะปากกาดินสอพร้อมนะคะแล้วเดี๋ยวน้องจะบอกว่าให้พี่ๆเขียนรายชื่อคนที่พี่รู้จักทั้งหมด เขียนรายชื่อที่พี่รู้จักทั้งหมดตั้งแต่อนุบาลยันปัจจุบันเพราะว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเกินเลข3หมดแล้ว จริงไหม อุ้ยมีพยักหน้าด้วยอ่ะให้เวลา5วินาทีอ่ะเขียนได้เลยค่ะ อ่ะหมดเวลา ใครให้มากกว่า5ชื่อบ้าง ไม่มี ใครให้มากกว่า3รายชื่อบ้าง ว้าวตบมือหน่อยค่ะ ใครไม่ได้สักชื่อหนึ่งเลย เกิดอะไรขึ้น ไม่ทันอ่ะเอาใหม่เอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะ1 2 3เอาเลยค่ะเขียนเลย คนที่เรารู้จักทั้งหมดนะคะหมดเวลา ใครให้มากกว่า 10รายชื่อยกมือ
ใครขาวกว่าฉันฉันจะให้หนึ่งซอง
ว้าวตบมือหน่อยค่ะ
ใครขาวกว่าฉันฉันจะให้หนึ่งซอง
ใครให้มากกว่า 15 รายชื่อ ใครให้น้อยกว่า5รายชื่อ มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ใครไม่มีเลยยกหน่อย ใครไม่มีเลยสารภาพเลยเดี๋ยวมารับบิลเลอร์ที่น้องซองหนึ่งเอาตา ไหนสารภาพก่อนเร็ว ไม่มีเลยโอ้สุดยอดเลยค่ะตบมือให้กับตัวเองวันนี้พี่ๆดูนะคะทำไมวันนี้พี่ๆถึงเขียนรายชื่อออกมาไม่ได้คะ เพราะอะไร เพราะอะไร แล้วเมื่อกี้น้องบอกให้พี่เขียนชื่อของใครคะ คนที่เรารู้จักทั้งหมดในชีวิตจริงหรือจริง
ใครจับเวลาอยู่
วันนี้ให้พี่ๆตัดบริษัท TheGems จากมวลสารของตัวเองออกก่อนจากระบบสมองของตัวเองเนี่ยเอาออกก่อนแล้วถ้าวันนี้พี่จะแต่งงานลูกจะแต่งงานหลาน จะไปขอเมียใหม่หรือจะแต่งงานใหม่ แต่เราว่าไม่เลยนี่แต่งงานใหม่เนี่ย หรือวันนี้ขึ้นบ้านใหม่ลูกขึ้นบ้านใหม่หลานพี่อยากจะชวนใครมาบ้างให้พี่เขียนออกมาค่ะเอาเขียนเลย เขียนออกมาเลยค่ะ คนที่เรารู้จักทั้งหมดเลยวันนี้พี่จะแต่งงานจะขึ้นบ้านใหม่จะชวนเขามากินเหนียวจะชวนเขามาทำดูหลีเนี่ยค่ะพี่อยากบอกใครมาบ้าง อ่ะหมดเวลาใครให้มากกว่า20รายชื่อบ้างคะอายกมือ แม่อ้วบัวหนึ่ง20คนไม่ได้ที่เกิดอะไรขึ้นอ่ะตรงนี้ กี่รายชื่อคะ
สีพอมาอยู่กับลูกสีใช่ไหม
น้องต้องลง12รายชื่อตรงนี้ล่ะคะ6รายชื่อก็ยังมีนะคะ
แต่สี
อ่ะใครให้มากกว่า10รายชื่อยกมือ อ่ะปรบมือให้กับตัวเองค่ะเหมือนที่บอกเลยนะคะว่าวันเนี้ยเหมือนที่น้องบอกเลยว่าในการ list รายชื่อวันนี้ให้พี่ list มาเพื่อที่ ไม่ได้ชวนมาทำ TheGems ไม่ได้ชวนมาทำธุรกิจไม่ได้ชวนมากินนวัตกรรม ถ้าวันนี้พี่เอารายชื่อของพี่แต่พี่ยังคิดว่าแล้วคนนั้นเขาจะเอาไหมอ่ะแล้วคนนี้เขามีตังค์หรือเปล่าแล้วคนนั้นเขาจะทำไหมพี่จะคิดรายชื่อเนี่ย list รายชื่อนี่เหมือนโค้ชให้พี่เขียนออกมาค่ะมันจะไม่ออกแบบนี้เลยแต่ถ้าวันเนี้ยพี่บอกว่าพี่อยากจะชวนเขากินเหนียวอ่ะซองที่ไปปั๊มไปปริ้น300ใบพี่ว่าหมดไหม ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้เรามาเขียนแบบนั้นดีหรือดี โอเคหรือโอเค อ่ะในการ list รายชื่อสิ่งที่มีคืออะไรคะ เมื่อกี้น้องบอกไปแล้วคืออะไร สมุดหนึ่งเล่มและสมุดเล่มเนี้ยพี่ต้องพกไปตลอดไม่ว่าพี่จะไปอยู่จุดไหนเพราะถ้าเกิดว่าวันเนี้ยพี่เขียนในเศษกระดาษ พี่ลืมไหม มันหายไหมเผลอๆตั้งไว้บนตู้เย็นเมียพาไปห่อเคยใช่ไหม จริงไหมเป็นไหม เป็นนี่มียิ้มนี่เพราะฉะนั้นในสมุดดีที่สุดนะคะแล้วทีนี้ข้อที่สองคืออะไรในการ list รายชื่อเหมือนที่น้องบอกเมื่อกี้ ปราศจากการคิดแทนจริงหรือจริงวันนี้เราคิดแทนไหม เพราะฉะนั้นหลังจากนี้คิดแทนอีกไหม ไม่แล้วจริงหรือจริงแล้วข้อต่อไปคืออะไรคะ เหมือนที่บอกเลยหนึ่งคนหนึ่งเครือข่ายขนาดใหญ่ พี่ว่าวันเนี้ยพี่บอกว่าไม่มีรายชื่อพี่บอกว่าพี่ไม่รู้จักใครแล้วแต่พอผลสุดท้ายเขาถามถึงคนนั้นพี่รู้จักไหม จริงหรือจริง รู้จักเป็นตกลงแล้ว เพราะไม่ใช่อะไรค่ะที่มาแบ่งปันที่มาเล่าอย่าบอกว่าน้องโสดนะคะแค่มาแบบบอกเล่านะคะเพราะว่ามีหลายคนแน่นอนในงานแคมป์อะค่ะที่ เอาคนนั้นเอาเธอฉันไม่ได้บอกทีฉันคิดว่าเธอไม่ทำกับฉันมีไหมในงานแคมป์รอบนี้ มีเห็นไหมคะพี่อาจจะคิดว่าคนนั้นเขาไม่ทำคนนี้เขาไม่ทำแต่จริงๆแล้วเราไม่รู้เลยแต่ถ้าวันนี้ตัวเรารู้จักเราเขียนก่อนเลยพี่ต่อให้เราไม่สนิทก็ไม่เป็นไรแม่ค้าส้มตำรู้จักไหม แม่ค้าผัดไทยรู้จักไหมแม่ค้าเนื้อรู้จักไหมรู้จักเขียนไปเลยพี่เขียนไปเลยค่ะเพราะถ้าวันนี้พี่ไม่เขียนออกมาพี่จะไม่รู้เลย และทีเนี้ยพอพี่มีรายชื่อสมมติว่าวันนี้ได้ครบ200รายชื่อแล้วที่เราจะ กินเหนียวแต่งงานเรามาทำอะไรต่อคะ เอามาทำอะไรต่อ เอามาทำอะไรต่อโค้ชให้ทำอะไรต่อ นี่คือแบบคือเปิดมาคือไม่
บอกติ๊กอีนี่เหรอเมื่อกี้ไม่ใช่
ลิดเลยหรือว่าแบบไหนนี่ ไหนลองเล่าให้ฟังเลยที่ แบบไม่มีโค้ชไม่มีพี่เลี้ยงอะ ไหนลองเล่าแล้วคือแบบโค้ชบอกว่า list รายชื่อโค้ชไม่ต้อง list แล้วไปเลยนี่บานนี้ไม่เซฟเหมือนไปเลยโค้ชเขาเป็นมะเร็งเป็นไตเยอะมีไหมแบบนี้ ไอ้ยา แล้วไปแล้วได้ไหม ได้บ้างไม่ได้บ้างงั้นไม่เป็นไรหลังจากนี้เราไปแล้วเรามีเลยเราได้เลยดีหรือดี งั้นนี้เหมือนที่บอกเลยว่าให้พี่กลับมาทำใหม่โอเคหรือโอเคถ้าเกิดว่าหลังจากออกจากงานแคมป์ไปแล้วมันมีผลลัพธ์เลยแล้วภายในเดือนเนี้ยได้100,000ดีหรือดี
เดี๋ยวต้อง
ได้รายชื่อแล้วเมื่อกี้รายชื่อที่เราได้เรามาทำอะไรต่อคะ วิเคราะห์ยังไงต่อ ในการวิเคราะห์มีกี่ข้อถามก่อน3ข้อ ข้อแรกคืออะไรคะ มีเงินแล้วข้อที่2ข้อที่3ทีนี้ให้พี่เอารายชื่อของพี่แต่น้องต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ารายชื่อของพี่ที่พี่รู้จักพี่ต้องเอามาเขียน พี่ดูนะถ้าเกิดว่าวันนี้พี่ไม่เขียนรายชื่อเหมือนพี่เอาเขามาเป็นแถวหน้าเนี่ยแถวตอนเรียงหนึ่งพี่จะไม่เห็นแต่ถ้าวันนี้พี่เขียนรายชื่อพี่จะเอาเขามาเป็นเรียงหน้ากระดานแต่พี่จะเห็นอันนี้คือข้อดีของการ list รายชื่อจริงหรือจริง สมมติว่าวันนี้พี่เอารายชื่อมาพี่เขียนตารางเลยค่ะ เขียนตารางก่อนน้องให้เป็น4-5 ตารางเลยนะคะเป็น5ตารางเลย วาดตารางไปไหม วาดตารางไปไหม วาดตารางเลยค่ะเอาหน้าว่างๆเลยค่ะไม่ต้องเปิดไป ด้านหน้าเอาหน้าว่างๆเลยค่ะ
กินตั้นเนาะ
วาดเป็นตารางเลย ให้เพิ่มไปอีก1ช่องนะคะจากที่ว่ารายชื่อใช่ไหมคะมีเงินมีอำนาจมีความอยากแล้วก็เป็นหมายเหตุไว้ด้วยด้านหลัง ให้พี่เป็นหมายเหตุไว้ด้วย ให้พี่เป็นหมายเหตุไว้ด้วยนะคะ
นะ
ได้ยังเอ่ย ได้ยังเนี่ยตารางเป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นแบบหน้าจอเลย
อืม
เป็นแบบหน้าจอเลยค่ะ อ๋อมีเหตุแล้วก็มีหมายเหตุด้วยนะเพิ่ม
อืม
1 2 3 4 5 6 เป็น 7 ช่องเลยค่ะ อยากให้พี่เขียนเป็น 7 ช่องนะคะ เพราะวันนี้พี่ดูนะ ถ้าเกิดว่ารายชื่อเมื่อกี้พี่เอามา 200 รายชื่อใช่ไหมคะ วันนี้พี่อยากไปบอกทั้ง 200 รายชื่อเลยไหม
เป็นคนที่ไม่ค่อยพูด
ไม่จริงไหม แต่ถ้าวันนี้เราเอา200รายชื่อ มาคัด ให้เหลือแค่ 50 รายชื่อ แล้วทั้ง 50 รายชื่อนั้นทำให้พี่มีผลลัพธ์เลย พี่ว่าดีหรือดี
แต่ก็เราเรื่องใครไม่ได้
เรียบร้อยไหมคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ดูนะคะ พี่ไม่ต้องจดอะไรก่อนนะ พี่ยังไม่ต้องจดอะไร พี่แค่เขียนตารางก็พอ แล้วพี่เอารายชื่อของพี่ตัวอย่างแค่3รายชื่อพออ่ะ3รายชื่อเสร็จทีเนี้ยให้พี่เขียนเลยค่ะ ว่ากอไก่ชื่ออะไร ช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3รายชื่อตามนี้ก่อนนะคะ รายชื่อตามนี้ก่อน ให้เขียนรายชื่อตามนี้ก่อน แล้วทีเนี้ยให้พี่เขียนเสร็จยัง อ่ะเสร็จแล้ว แล้วก็ให้พี่นึกแบบนี้นะคะ ว่าพี่ตัดมวลสารจากระบบของพี่อีกหนึ่งรอบ เพื่ออะไร บางคนตัวเองเข้ามา กินนวัตกรรม ชอบนวัตกรรม แต่เพื่อนเราอ่ะ คนที่เป็นตัวขอไข่กอไก่เนี่ย เขาอยากมีรายได้ แต่บังเอิญตัวเราอ่ะ กินแต่นวัตกรรมดีนี่ฉันหายนี่ ทีนี้เราจะเกาถูกไหม
พอเราเล่นกัน
ถูกไหม ไม่ถูกจริงหรือจริง นั่นก็คือขบวนการคัดคนเกรด A เหมือนที่บอกเลย ทีเนี้ยพี่ก็ดูช่องแรกนะคะ ที่มีเงินตั้งแต่เท่าไหร่คะ เริ่มต้น เปิดระบบของเราเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
น้องมีรูปบาทเราไม่เสร็จ
อ่ะเริ่มได้ตั้งแต่ 2,700 เลยนะคะ 2,700 เลย เริ่มต้นเปิดระบบของเรานะคะแพ็กเกจการเปิดระบบ 2,700 ถึง 52,000 ในตรงนี้ค่ะพี่เขียนได้เลยค่ะ มีเงิน 2,700 ถึง 52,000 เพราะว่าแล้วแต่แพ็กเกจนะคะตรงนี้ แล้วทีนี้ช่องต่อไปคืออะไรคะ มีอำนาจ แล้วก็ช่องต่อไปคืออะไร มีความอยากอ่ะแล้วช่องต่อไปคืออะไรคะ เกรดอ่ะแล้วก็อีกช่องหนึ่งให้พี่เพิ่มลงไปว่าหมายเหตุ ให้พี่เพิ่มลงไปว่าหมายเหตุ หมายเหตุตรงนี้คืออะไรเหมือนที่น้องบอกตั้งแต่แรกเลยว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้พี่เอารายชื่อมาเขียน แล้วทีเนี้ยพี่วิเคราะห์ คนกอไก่ มีเงินไหม มีอำนาจไหม มีความต้องการไหม ความต้องการตรงนี้คืออะไรคะเหมือนที่บอกเลย เขาอาจจะชอบทั้งรายได้เขาอาจจะชอบทั้งความสวยความงามเหมือนที่บอกเลยว่าพี่ต้องตัดออกจากมวลสารพี่ก่อน ว่าคนเนี้ยบางทีเขาอาจจะสุขภาพไม่ดี หรือว่ารายได้ไม่พอจ่าย แต่ตัวเราอ่ะคิดว่าเขาต้องการรายได้อันเนี้ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์กันนะคะพอวิเคราะห์เสร็จเราก็ดูว่าอ่ะนี่คนแรก พี่ว่าเป็นเกรดอะไร เกรด C ทำไมถึงเกรด C อ่ะพี่ ทำไมถึงเกรด C ไหนช่วยบอกหน่อย ไม่มีความอยาก แต่ว่าเขามีตังค์นะพี่ อ๋อเขาไม่อยากเหรอ แล้วแต่เขามีตังค์48,000นะพี่ อ๋อเขาไม่อยากทำเอาเป็นเกรด C ใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดว่าคนขอไข่มีเงินแต่ไม่มีอำนาจ แต่เขามีความอยากไปชวนได้ไหม ได้ไหม
บอส
ได้หรือได้ ได้หรือได้
อืม
ตกลงว่าได้หรือได้ มีทั้งได้และไม่ได้ตกลงได้หรือได้
มื้อเย็นพี่เอา VIP แค่โต๊ะเดียวนะ
ได้
โต๊ะนี้พอที่เหลือเขานั่งกับทีมเขาแต่ว่าอยู่ในคูปอง
อ๋อมีได้ด้วยพี่เอาจริงๆ ไม่ได้นะคะใช่เพราะหนึ่งเขาไม่มีอำนาจพี่ดูนะว่าวันเนี้ยเพื่อนพี่ถ้าเกิดว่าจะซื้อกางเกงในสักตัว
ถูกไหม อยู่ในคูปอง ไม่ 13 คนไง
ต้องโทรไปหาผัวอีกไหม
ถูกไหม อยู่ในคูปองที่เราให้
ต้องโทรอีกไหม
ถูกไหม
ถึงชวนได้เลยมาเปียนะ
อันนี้คือเขานั่งกับเขาอยู่เลย
ถ้าไม่อำนาจอย่าไปชวนเลยปีกางเกงในตัว20 บาทต้องไปทำผัวเรา
ไม่นับไม่นับนับถึง 13
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจจริงหรือจริง
นับถึง 13 ถูกไหม 13คน
แล้วให้เป็นเกรดอะไร
ที่เราให้
เกรด B คนต่อไปคอควาย มีเงินไหม
แปด
มีอำนาจไหม มีความอยากไหม ให้เกรดอะไร ทำไมเกรด A เขาไม่มีตังค์พี่
แปด
แต่เขาไม่มีตังค์พี่ เขาไม่มีตังค์ แล้วเขาไม่มีตังค์
8 3 24
อ๋อเขามีความอยาก เหมือนเราไหม
8 3 24
แล้วทีเนี้ยแต่เราก็ต้องดูว่าเขาอยากในส่วนของอะไร
อ๋อ อีแผ่นสอง
ความต้องการรายได้หรือสุขภาพจริงหรือจริงแล้วก็ต่อไปถ้าเกิดว่าเป็นงองูมีเงิน มีอำนาจมีความอยาก เป็น A บวกเลยค่ะแต่เหมือนที่บอกว่าเราก็ต้องดูว่าเขาต้องการอะไร
สองแปดสาม
รายชื่อหรือสุขภาพถ้าวันนี้ A บวกคนเนี้ยเป็นรายได้กับสุขภาพพี่ว่าพี่จะไปหาคนไหนก่อน
ได้ไหม
A บวกรายได้หรือว่า A บวกสุขภาพ
ก็ดูแบบไม่รู้
A บวกรายได้หรือ A บวกสุขภาพ A บวกรายได้หรือ A บวกสุขภาพA บวกรายได้นะคะเพราะวันนี้เราต้องการอะไร
สอง
ต้องการอะไร
สอง
โอเค
สาม
อย่าไปชวนเขาเป็นเบาหวานมาแล้วนะ โอเคไหม โอเค ทีนี้เหมือนที่บอกว่าวันนี้รายชื่อของเราเหลือกี่รายชื่อแล้วจาก100รายชื่อเหลือแค่30รายชื่อเหมือนที่บอกถ้าวันนี้พี่มีทั้งรายชื่อสุขภาพรายชื่อทั้งรายได้ให้พี่ไปหาคนที่ หารายได้ก่อนเพราะอะไร มีความแต่ก็ไม่มีตังค์พี่เมื่อกี้ อ๋อหาวิธีการโอเคเพราะอะไรเพราะว่าวันนี้เราต้องใช้เงินจริงหรือจริง แต่ส่วนใหญ่ช่วงเนี้ยพี่บอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีเลยพี่ไม่มีใครทำหรอกจริงไหม แต่พี่อย่าลืมนะธุรกิจของเรามันทำแบบออนไลน์ได้ พี่รู้ยัง ก็เนี่ยเขาทำกันอยู่นี่พี่ มันทำได้หมดถ้าวันเนี้ยพี่บอกว่าพี่ไม่รู้จะบอกใครพี่ไม่รู้จะทำยังไงพี่สามารถไปบอกเขาได้เลยว่าตอนเนี้ยทุกคนหารายได้เพิ่มทั้งนั้นพี่ดูแต่ใน Facebook creator เยอะไหม ต้องการเงินลอยในอากาศจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นพี่สามารถบอกเพื่อนพี่ได้หมดเลยค่ะเหมือนที่น้องบอกถ้าวันนี้รายชื่อของพี่30รายชื่อพี่ได้มาแล้วพี่ทำยังไงต่อ ทำยังไงต่อคะ โทรนัดหมาย พี่เอา30รายชื่อตรงเนี้ย มาวิเคราะห์เสร็จเราก็ต้องเลือกอีกหนึ่งรอบคือเลือกตรงนี้พี่ต้องอยู่กับโค้ชนะพี่อย่าอยู่คนเดียวโอเคหรือโอเค ทำไมต้องอยู่กับโค้ช เพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะอะไรเอ่ย ติ้งนองต้องนิง ติ้งนองนอง เหมือนที่บอกค่ะเพราะว่าเราเลือกกันเสร็จแล้วเมื่อกี้แล้ววิเคราะห์เสร็จแล้วแล้วเรารู้แล้วว่ากลุ่มคนน่ะที่เราเลือกมาเมื่อกี้เป็นกลุ่มคนของรายได้ใช่ไหมคะพอเรามีกลุ่มคนของรายได้เสร็จทีเนี้ยเราก็มาในส่วนของโทรนัดหมาย จริงหรือจริง หรือว่าไม่ต้องนัดแล้ว48,000มีแล้วโคตรไปเลย มีไหม มีไหม มี ยอมรับมาตาน้องเคยเป็น ไหม น้องเคยเป็นพี่น้องเคยผ่านมาแล้วโค้ชไม่ต้องโทษแล้วไปเลยมีไหม48,000บ้านนี้โค้ชก็จ่ายได้เขามีทองเส้นคาดี เขามีทองเส้นใหญ่โค้ชไปเลยมีไหม เขามีสวนปาล์มโค้ชไปตักจำน้ำได้สวนปาล์มมัน48,000บายบายมีไหม พอไปถึงเพื่อนไม่อยู่บ้านทำหรือทีเนี้ย ระหว่างโทรศัพท์กับไปหาระหว่างค่าน้ำมันรถกับค่าโทรศัพท์ยอมจ่ายค่าอะไรก่อน จริงหรือจริง เหมือนที่บอกเลยเราก็เอารายชื่อมาเพื่อโทรนัดหมายแต่ในการโทรมันจะมีสองแบบ แบบแรกคืออะไรคะ แบบแรกคืออะไร โทรนัดหมายไม่ใช่โทรเล่าเรื่องพี่ต้องรู้ข้อนี้ก่อนนะโทรนัดไม่ใช่โทรเล่าเรื่อง โอเคหรือโอเค โทรนัดไม่ใช่โทรเล่าจดเลยค่ะโทรนัดไม่ใช่โทรเล่าเพราะหลายคนโค้ชบอกว่าให้โทรนัด โค้ช เนี่ยนี่มันดีจริงๆโค้ช เอ้ยไม่ใช่เคสเพื่อน ทีนี้เหมือนที่บอกเลยค่ะโทรนัดคือโทรเพื่ออะไรเพื่อนัดไม่ใช่เล่าเรื่องและในการโทรคืออะไรคะต้องใช้ อะไรน้ำเสียงแบบตื่นเต้นวันนี้ต้องใช้น้ำเสียงแบบตื่นเต้นถ้าวันเนี้ยพี่โทรหาเพื่อนพี่ต้องใช้คำปกติเลยนะ เธอหรือว่าแกหรือว่าอะไรอย่าใช้คำว่าคุณเธอ วันนี้เพื่อนเนี่ยนี่นู่นนี่นั่นไม่เอานะคะปกติเลยแล้วก็ใช้น้ำเสียงแบบตื่นเต้นแต่ถ้าวันนี้พี่ไปแบบ เธอ ฉันนี่อะไรละไปละ
16
มาตั้งแล้วเดี๋ยวนะ อยากมาไหม แต่ถ้าวันนี้เฮ้เธอนี่ฉันไปเจอธุรกิจที่มันแบบน่าสนใจมากเลยแล้วทีเนี้ยฉันเห็นแล้วศักยภาพแบบเธอนะคู่ควรกับธุรกิจนี้มากเลยเธอมาฟังก่อนอ่ะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังนี่อยากมาไหม
นิสัย อยู่ไหน ค่ะ จะหยาดจะหยาด
จริงหรือจริงอ่ะแล้วต่อไปคืออะไรคะไม่หลอกเพื่อนมากินกาแฟมีใครหลอกเพื่อนกินกาแฟบ้าง มีไหมไอ้ยาอย่ามีเลยฮะบอกความจริงเพื่อนไปเลยว่าเราเจอสิ่งดีๆอยากเล่าให้ฟังนะคะแล้วต่อไปคืออะไรคะหลีกเลี่ยงสถานที่นั่นก็คือเหมือนที่บอสบอกเมื่อตอนแรกนะคะว่าเราต้องพาเขาออกนอกสถานที่จริงหรือจริงแต่ก็เป็นเคส by เคสเราลองดูว่าเคสไหนที่สามารถไปที่บ้านได้แต่เราก็ต้องถามก่อนบางทีมันมีชัยตอนพี่หรือจะมาชัยตอน บางทีเราไปหาเนี่ยนี่เพื่อนตกลงอีเอาแล้วนี่ผลสุดท้ายโลกมากพัวมาจากอีควัก 48,000 สรุปควักอีกไหม
ลูก ห้องลูกกัน16 17 17 คนเหรอ
จบเลยทีนี้เป็นไงอะเรา ล็อกบานลงแล้วพวกนั้นไม่ไปแล้ว
17
อ่า
แล้วต่อไปคืออะไรคะ
มันจะมีคนมาแทนไงคนจะไม่มาไง
ไม่ส่งข้อมูลเหมือนที่น้องบอกเลยค่ะวันนี้เราโทรนัดเขาแต่เขาบอกว่าเนี่ยอยากให้ส่งข้อมูลบริษัทมาให้ดู
เออก็นั่นแหละ กี่คน
17 นั่นแหละ
ก่อนนวัตกรรมเป็นแบบไหนสินค้าเป็นยังไงส่งมาก่อนตามไปผือเลยส่งมา
17 นะ 16 เหมือนกับมือเทียใช่ไหมเหมือนกับมือเทียไหมแม่
หืม
โคตรโคตรโคตร
จะบอกโอเคเ
มัน
บิดเริ่มมีโลกไหมโคตรเทโลมีโลกไหมโคตรข้อมูลมันเป็นแบบไหนกินแบบไหนโคตรส่ง
ดี๋ยวลูกอันนี้นะ เดี๋ยวลูกไป 17 ใช่ไหม
17ใช่ไหม
ให้คิดอ่ะนี่ส่งให้เพื่อนเป็นไหม
นี่คนมาตรงนี้นะ
เป็นนี่ผ่านมาแล้วบอกได้เพราะฉะนั้นห้าม
เออไม่พือ
ส่งเด็ดขาดเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวเขาจะเอาข้อมูลที่เราส่งให้เขาไป search หาข้อมูลที่ผิดหลังจากที่นัดอีได้มาตอนนี้10 โมงก็เช้ามาไหม
แม่จะบอกว่า เดี๋ยวลูกไปนี่นะ ลูกไปเขียนเลยว่าใครนั่งโต๊ะไหน ถึงแล้วก็บอกเขาเพราะว่าแม่จะมีป้ายโต๊ะอยู่แล้ว ลูกแค่ไปบอกทีมงานว่าของเรานั้นเขียนว่าโค้ดนิวเบอร์นู้นโค้ดนิวเบอร์สอง
ไม่มาแล้วไม่รวยไรแล้วผิดกฎหมายดูนี่นั่นนี่จริงหรือจริง
ถึงแล้วก็มีตรงนี้
แล้วต่อไปคืออะไรคะ
เข้าใจไหม
อืม
คืออะไร
อ่า
มีตรงนี้คือ
นี่ตรงนี้สาม
ส่งข้อมูลให้
ทั้งหมดมัน 20
ส่งข้อมูลห้ามส่งแล้วใช่ไหมแล้วก็อะไรคะโปรโมท upline ในกรณีที่ช่วงแรกพี่จะต้องไปกับพี่เลี้ยง
29 8 2 16 17 18 19 19 คน เนกอะไหม 19คน
พี่ห้ามไปคนเดียวเราก็ต้องโปรโมทให้เขารู้ก่อนแล้วบางทีพี่อาจจะไปเจอคนที่แบบเนี่ยอาชีพเดียวกับเขาพี่ก็โปรโมทได้นะคะในส่วนของเนี้ยเดี๋ยวผู้นำเขาจะสอนพี่เองแล้วก็ต้องอะไรคะ
19 คน 19 คน นี่นะ ลูกก็ไปเล่เลยโต๊ะหนึ่งมัน 8 คน หนึ่งโต๊ะ 8 คน ถึงลูกก็ไปจัด
ต้องอะไรตรงนี้พี่จะต้องรู้เลย
ว่าให้ใครนั่งโต๊ะไหน
อ๋อให้เบอร์ไม่คนบอกไหนก็ได้
กำหนดวันเวลาและสถานที่ให้ชัดเจนจริงหรือจริง
นี่ไม่ใช่อีก3คนอะยงนี่ พี่ติ๊ก
ไม่ใช่อยู่พันนี้
มี อะไรอะ
วันนี้โคตร
ที่ว่ามาที่ว่าคนที่ว่าลูกว่ามาแทนนั้น
มีแค่ตอนกลางวงโคตรมาเลยนะ
ใช่ไหม อ่ะ
โค้ชไปอาบน้ำที่พันไม้ที่นั่นน่ะ
8 2 16 ใช่ไหมห้องหลวงมัน18 ถูกไหม
มีไหม โค้ชคะวันนี้มีลูกค้าตอนเที่ยงค่ะโค้ชคะเดี๋ยวนี้นี่ไปบ้านนี้เลยได้นัดหรือยัง
ตรงนี้ตรงนี้ ถึงลูกแรกว่ามันจะต้องมีคนที่ว่ามานั่งร่วมกับทีมเอิร์ธแล้วพอมันเหลือเซ่
ไม่ได้นัดทีแต่ชวนโค้ชไปแล้ว
แต่ว่ามันเหลือเซ่
ได้หรือได้
พอมันเหลือเซ่
ไม่ได้นะคะห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดนะคะแต่ว่ามีทำอยู่ไหม
ลูกก็ต้องไปเลยว่าใครนั่งโต๊ะนี้ ถึงถ้าเกิดอีมานั่งร่วมกันก็คือว่าต้องไปตักข้าว
มี ไม่มีเลย
ลาเก้าอี้มานั่งกับเพื่อน
เราลบไปแล้วเราเอาใหม่เราเอานั่นโอเคหรือโอเค
เข้าใจไหม พอเราวันใดสองโต๊ะ ถึงเราก็เซที่เหลือเราต้องไปนั่งกับคนอื่น
โอเคแล้วก็ต่อไปอะไรคืออะไรคะ
นั่งไปนั่งกับเนี่ย
เช็คฟอร์มเพื่อนอีกรอบก่อนออกไปเจอที่นัดหมายเช็คฟอร์มนี้เช็คยังไง
พี่แพนสองคนพี่บักสองคนสำหรับคนที่เศษเหลือ ถึงได้มารวมตรงนี้ถึงลูกก็ไปแล่แล้วว่าลูกจะจัดนั้น
มึงพามาเร็วไหมเซเหมือนแปลนตัวเดียวเบอร์มาบอกเลย
ลูกจะจัดนั้น
เช็คแบบนี้ไหม
เห็นหรือยังอ่ะ
เช็คแบบนี้ไหม ไม่เช็คแบบไหน
เขาเห็นหรือยังอ่ะ
ในการเช็คก็คือบอกเขาเลยว่าเธอตอนนี้ฉัน
สรุปว่า ไม่ไปจัดให้เขาเลยเหรอ
ฮะ
อยู่ที่ร้านอเมซอนแล้วนะฉันรอเธออยู่แล้วนะ
ไปจัดให้เขาเลยเหรอ ตอนไหนนี่ตอนเช้า
มันเย็น
เธอเดี๋ยวฉันสั่งน้ำรอ
มันอย่างนี้
อันนี้คือมือเย็น
ไว้ก่อนนะเธอมาเลยนะตอนนี้ฉันตื่นเต้นมากฉันอยากเล่าให้ฟัง
หัวเช้าวันหัว ตอนเช้าวันใส่คูปองเหมือนเดิมมือเที่ยง
เผื่อมาละเอียด
ที่ยมพูลูกทำมือเที่ยงใช่ไหมมือเที่ยงตอนเช้า
เสร็จนะคะในส่วนของตรงนี้แล้วก็มันก็จะมีในส่วนของที่ว่ามันจะมีสองการโทรคือ
เรื่องนี้คือมือเย็น เข้าใจไหม
เดี๋ยวนะ
โทรหาคนที่เรานับถือกับคนที่นับถือเรานะคะในกรตรงเนี้ยเดี๋ยวก็เหมือนที่
เด็กเดียวเขานั่งพร้อมกันเนาะเขานั่งยกกันเนาะ
ไปนั่งแบบนี้เลยแต่สองโบกแล้วก็อี
บอกแล้วพี่ต้องวิเคราะห์กับโค้ชเสร็จแล้วก็โค้ชจะบอกเองว่าคนที่เรานับถือ
กสองอีกสามนี่ก็ไปนั่งกับคนอื่น
ใช่ไหม
แล้วก็คนที่
จะยากค่ะ
อ๋อจะอยาก
นับถือเราอ่ะจะใช้วิธีการแบบไหน
จัดตรงติ๊กแล้วนะ โอเคตามนั้นเลย
สัญญากันก่อนได้ไหม
โอเค ก็คือว่าตามนั้นนะเราได้ส่งแต่เรามีโต๊ะไง ไม่ต้องไปเที่ยวให้แม่เขียนป้ายโต๊ะไว้ให้เรียบร้อย
ใส่เอ็มข้าวเลยเดียว รั่วแบบลือไหนลองบอกแล้วจิ
เรา แม่เขียนป้ายโต๊ะไว้ให้เสร็จแล้ว
ฮัลโหล
ว่าโต๊ะโค้ดนิว
ไหนยังชุดเลยไหม
ฮัลโหล
ของไอ้นิว
มาชุดหน่อย
สัญญากันก่อนได้ไหม
สูตรอยู่ในห้อง
ได้ไหมคะ
ชุดยังเลยไหมชุดยัง
บัตร 200สัญญาก่อนได้ไหม
ไม่มี มีไหม
ว่าหลังจากออกจากงานแคมป์จะไป
ไม่มีเหรอ
list รายชื่อใหม่แล้วเอารายชื่อมาให้โค้ชวิเคราะห์กันอีกหนึ่งรอบ
เอามาพระ มีไหมมีเพื่อมาไม่มีเลย
มันมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขาคน
ได้ไหม ใครได้ยกมื
เพราะ
ไม่
อ
ว่าสั่งมาท็อปแท็ก
เอาจริงเหรอ
โค้ชถ่ายรูปไว้เลยนะเขาสัญญาแล้วแล้วก็ต้องมีสมุดนะคะโอเคหรือโอเค
อะไรลูก
แล้วเดี๋ยววันนี้ก็ขอให้เป็นฐานต่อไปค่ะคำพูดไหนที่ผิดแล้วก็ไม่โดนใจก็ขอโทษขอมาค่ะขอบคุณค่
ฟังลูก
นี่
ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับโค้ชน้องเลยครับ เป็นไงฐานที่หนึ่งสุดยอดไหม
วิดีโอ
ใครฟังแล้วเก่งเข้าใจยกมือ มีคนนั่งหลับด้วยเอามือลงมีใครฟังแล้วไม่เข้าใจยกมือ